เจอเขียดงูนะครับ ตัวเหมือนงูเลย แต่มันไม่ใช่งู มันเป็นเขียด แต่รูปร่างหน้าตาเหมือนงู จะมาเอาถัง ถัง ถังดำนี้ไปทำถังปุ๋ยหมัก มาเปิดถังเอา ตกใจ ถ้าเห็นก็จะไปตีทำร้ายมันนะครับ ปล่อยมัน ไม่มีพิษไม่มีภัย เป็นเขียด ตระกูลเขียด แต่หน้าตาเหมือนงู ผมเคยตีมันตายตัวหนึ่งนะ ตอนแรกคิดว่างู พยายามจะหนี เลื้อยหนี ตกลงมันมีหัวจริง อันนี้หางมันหรือหัวเนี่ย ไปละเอาถังไปทำถังปุ๋ยหมักเศษอาหาร